ไทยป้องผลประโยชน์ทับซ้อนอืมก็ว่ากันไปปานเทพนะอืม เนี่ยปานเทพกับสนธิ ลูกพี่กับลูกน้องเนี่ยนะครับก็ว่ากันไปนะอืม อืม อืมอืมนะฮะ ว่ากันไปนะครับ แพทองธารนำนำนำปัญหาเขมร เข้าครม.นะครับจะเอายังไงกันต่อไปนะครับดูนะครับ เอ่อหนักขึ้นไปทุกวันนะอืม ตอนนี้พวกนักกิจกรรมทางการเมืองมาบานนะครับ นะไม่รู้ว่าเตรียมลงถนนกันหรือเปล่าเนี่ย นะอืม นะครับสี่สิบเอ็ดนาทีอมรินทร์นิวสนธิ บอกถึงเวลาใกล้เวลาลงถนนแล้วอืมขอจะลงถนนครั้งสุดท้ายก่อนตายอืมอย่าให้สนธิตายก่อนแล้วกันนะ รับไม่ได้ส่งเสริมเขมรยึดดินแดนเตือนทักษิณลูกสาวประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยนี่นะนะนะลูกพี่สนธิกับลูกน้องปานเทพก็ก็ผมบอกแล้วสุดท้ายก็ชวนคนลงถนน วันนี้ที่รอคอยของลูกพี่สนธิเนี่ยครับก็คือชวนคนลงถนนงานถนัดเขาคราวที่แล้วก็ขับไล่ใครทักษิณ คราวนี้ก็ขับไล่ทักษิณอีกแล้ว นะขับไล่ลูกสาวทักษิณขับไล่พ่อมาขับไล่ลูกเพราะนั้น สนธิกับปานเทพเนี่ยเขาชวน ชวนคนลงถนนอยู่แล้วยิ่งช่วงนี้เขาเรตติ้งดี นะเอ่อได้ เอฟ ซี มาตั้งแต่ช่วงทนายตั้ม เอฟ ซี มาช่วงพี่อ้อย เอฟ ซี มาช่วงแตงโม นะลูกพี่ลูกน้องนี่ก็จะน่าจะได้คนมาเยอะนะก็ ก็ใครจะลงถนนก็ตามสะดวกนะอืมนะครับก็แล้วแต่ก็ผมบอกแล้วสุดท้ายลงถนน นะครับอืม ว่ากันไปนะครับนะนักกิจกรรมการเมืองตัวยงก็ต้อง นะเอ่อสนธิปานเทพ เอ่อนะ นะครับว่ากันไป เอ่อแล้วสุดท้ายก็ไปหนุนทหารมายึด เอ่ออำนาจหรือเปล่าครับก็ไม่รู้ครับก็เดินถนนเสร็จ การจราจรติดขัดเดี๋ยวทหารก็ยึดอำนาจเองเพราะว่าถ้าไม่ยึดอำนาจก็การจราจรติดขัด ก็ผมก็ดูแล้วก็จะส่วนใหญ่ก็จบอย่างนั้นนะพอเดินเสร็จก็ยึดอำนาจ นะครับนะก็แค่นั้นไม่มีอะไรครับ นะก็ถ้าเดินกันเยอะนะ การจราจรติดขัดเดี๋ยวทหารก็เข้ามายึดอำนาจแค่นั้นจบ นะนะครับจุกรูอ่าลูกน้องโทรมานะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่านะครับอืมอ่านะครับ อ้าว มีอะไรบ้างครับ เอ่อนะครับทบยันไม่มีนโยบายขอรับบริจาค มีแต่คนอยากช่วยสนับสนุนชายแดนอ๋อครับ ว่ากันไปนะครับ เอ่อห้าสิบเก้านาทีอมรินทร์นิวตำรวจบุกวัดถามพระรูปไหนฉันอยากฉันยาบ้ามีคนร้องมาเงียบจับตัวทียกวัดช็อกเจ้าวาดม่วงรูปเดียวอ้างวัยรุ่นใช้นี่เป็นยาเลยลองฉันดูเอ้า กลายเป็นอย่างนั้นแหละครับ นะครับเจ้าวาด เสพ ยาอยู่คนเดียวนอกนั้นไม่ได้เสพ อย่างนี้ก็ต้องสึกนะฮะเป็นพระไปเสพยาเสพอะไรต่างนะอืม อืม นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ อืม อืม นะครับสภาพัฒน์เผยข้อมูลสังคมไทยพบคนไทยติดหรูและในกลุ่มติดหรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเงินไม่ถึงมีเงินเก็บไม่ถึงหกเดือนนะครับเพราะนั้นก็อย่าไปติดหรูนะครับใช้จ่ายประหยัด อืมไม่สนับสนุนให้มีการยึดอำนาจ นะครับอืม นะครับเอ่อ นะครับว่ากันไปนะครับอืม ว่ากันไปนะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับเอ่อให้กำลังใจทหารปกป้องอธิปไตยนะครับบัวขาวนะครับให้กำลังใจทหารครับก็ช่วยกันนะครับอืม นะครับนะฮุนมาเน็ตนายกเขมร โพสต์ ปรัชญาจีนว่า อย่าลังเลโจมตีเมื่อโอกาสปรากฏอ๋อ ก็หมายถึงว่าถ้ามีโอกาสก็โจมตีเลย นะครับก็คือโจมตีไทยนี่แหละ เขาบอกอย่าลังเลที่จะโจมตีเมื่อโอกาสปรากฏคือหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสก็โจมตีเลยก็คือโจมตีประเทศไทย นะครับอันนี้อมรินทร์นิวนะครับสองชั่วโมงนะ The best fighter is never angry อืมนะครับนะเขาโพสต์นะ อย่าลังเล โจมตีเมื่อโอกาสปรากฏนี่ผมอ่านจากอมรินทร์นิวนะอืมนะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความอะไรต่างๆได้รับหมายเรียกได้รับหมายศาลก็สอบถามกันได้ นะครับนะว่ามีทางออกทางแก้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดผู้จัดการมรดกไปบอกให้ย่าโอนที่ ให้ตัวเองก่อนตายโดยโดยสัญญากับย่าจะแจกจ่าย จะโอนให้ทายาท แล้วไม่ทำก็ถ้ามันมีข้อตกลงแบบนั้นเราก็ฟ้องได้นะครับ ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ก็ก็ไปก็ฟ้องได้นะครับถ้ามีหลักฐานนะการจะฟ้องร้องอะไรมันต้องมีหลักฐานนะครับก็ฝากไว้ เออนะครับวันที่สิบสามนี้ทักษิณจะรอดไหมไม่รู้แล้วแต่ศาล นะครับผมไม่ใช่ศาลเตี้ยอืม อืม ชักแปลกๆสทสสรวมไทยสร้างชาติที่อยู่ในยี่สิบเอ็ดชื่อยื่นหนังสือถึงนายกปรับครม.บางคนงงตัวเองเซ็นตอนไหนวิชัยลั่นสามสสชุมพรไม่รู้เรื่องเลยนะครับรายงานจากอมรินทร์นิวนะ อืมมันการเมืองมันเหนื่อย นะอืมพูดยาก เออมีอะไรบ้างนะครับ นะครับนะก็ให้ความรู้กันนะครับอืม ดาวแปดแฉกยี่สิบนาทีลุงสนธิแห่งบ้านพระอาทิตย์ประกาศระดมพลเตรียมลงถนนลั่นประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยเพราะนายกแพทองธารอ่าก็นี่ก็ใครจะไปลงถนนกับคุณสนธิก็ตามสะดวกสบายนะผมคงไม่ไปด้วย นะครับก็บอกแล้วนะสุดท้ายก็ชวนลงถนนนะพี่สนธิ อืมแกชอบงานพวกเนี้ย อืม นะใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความอะไรก็สอบถามได้นะ ทุกอย่างนะครับอืมสมเด็จฮุนเซนเลิกบล็อกชาวเน็ตไทยล่าสุดเช้านี้โพสต์คลิปกัมพูชาในอดีตและปัจจุบัน ระบุถ้าไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบเราคงไม่รู้ว่าเรามาจากไหนและตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราต้องก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่ซ้ำรอยประวัติศาสตร์อืมนะครับโพสต์ทั้งวันนะ พี่ฮุนเซน นะครับมีอะไรบ้างครับ ที่น่าสนใจและมีประโยชน์นะ นะครับอืมอืมห้านาทีที่ผ่านมาสมศักดิ์รัฐมนตรี สาธารณสุขยันสิบสองมิถุนาร่วมประชุมแพทยสภาหลังวีวีโต้มติหนุน หนุนโพนิด้า โพประชาชนไม่เชื่อมั่นแพทยสภาก็ไม่รู้ก็ว่ากันไป อืม นะครับก็ไม่รู้นะครับระหว่างแพทยสภากับ สมศักดิ์ใครจะใหญ่กว่ากันอืม อืม มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะเอ่อใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็สอบถามนะทั้งเรื่องคืนรถคืนบ้านเป็นหนี้แบงก์จะทำยังไงหนี้นอกระบบทำไงโทรศัพท์มาสอบถามนะครับ นะครับสิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมาสารวัตรตมสุวรรณภูมิแจ้งความเอาผิดหนุ่มจีนถ่ายคลิปรีวิวอ้างแค่มีเงินก็ให้น้องๆช่วยเปิดทางได้ยืนยันเหตุการณ์จริง นะครับยืนยันอะไรเหตุเอ่อ ยืนยันเหตุการณ์จริงนักท่องเที่ยวจีนคนนี้เข้ามาขอให้ช่วยกรอกเอกสารขาเข้าออนไลน์อ้างว่าทำไม่เป็นแล้วขอให้พาไปส่งจุดคัดกรองซึ่งเป็นแถวปกติ แต่เอาไปบิดเบือนอ่านะครับนี่ทำลายเจ้าหน้าที่ก็ถูกดำเนินคดี นะครับนะถูกดำเนินคดีนะ นะครับนะก็ไปเขาช่วยเขียนอะไรให้ก็ดันไปถ่ายคลิปรีวิวบอกมีเงินก็เปิดทางได้ช่องทำอ่า เดินทางเข้าออกสะดวกซึ่งไม่เป็นความจริงเขาแจ้งความแล้วนะ